กิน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 
お前はもう死んでいる。何？
พูดพูดด้วย
กินซูชิบักหลายคำแล้วลงนั่งดีๆ ขอก่อน
นั่งขอก่อนขอ
นับไป
ขอ
เอา
นั่งลงขอดีๆก่อนขอสุภาพสุภาพก่อน
ขอ ขอก่อน
ขอ
ขอดีๆบ่บ่ได้กินบ่ขอนะ
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อซูชิบักแพงๆกินแต่แนวแพงเฮ็ดได้สิเลี้ยงร้อนแนวนี้น่ะ
เลี้ยงกินไปได้
ตายตายตายที่เป็นแนวนี้ที่เป็นแนวนี้
อยากกินไหมไอ้จุนสิกินน้ำให้มันแซ่บไอ้จุนอยากกินของน้อง
สรุปสรุปบ่ได้กินเลยแม่
กินแน่ไม่กินแน่กินแน่กินแน่
เมิดหู้หู้กินจะคำละพูดอะ
ลุยแล้วจะอีกยังอีก
ยังอีกคำหนึ่ง
เปลี่ยนไม่พูดจ้ะ
กล่องสุดท้าย
เจ้าไปกินสาหร่ายก่อนเอาบ่นี่พอบ่
เอาต้องใส่เม็ดเลย
จ้ำวาซาบิบ่จ้ำบ่จ้ำวาซาบิบ่
No.
ให้แม่กินจ้าค่ะนี่นะแม่ให้แม่กินให้แม่กิน
ขอก่อนเรียบร้อยอืม
กินก่อนกินก่อน
ไอ้จุนอันเนี้ยกินของมันนะแม่กินได้ไหมได้ไหมไอ้จุนที่มากินรหัส
ดูนะ
อืมเจ๊ที่มาบอกพูดกินตาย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 มาอีหยังกินซูชิ
ให้จุนกินแน่ปานให้จุนกินแน่จุนพอได้กินจ้าคำเต้าหู้กินเบิด
ให้อีก
ให้กูวะให้กูวะ
มันไม่ได้นอนน้ำเผาแล้วมื้อแรง
ต้องย่างน้ำก้นกูเด้อกินนะ
กิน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 
お前はもう死んでいる。何？
พูดพูดด้วยบ่เคยให้เด้อ
ตายคักบาทนี้
กินเอากินขนาดกินกินพักอยู่หันกินพักไว้เออกินพักใจ
ห่วงแหงเนาะ
กินกินแครอทกินมักแตงใช่ไหมลูก
เอาของมันเอาของมันเอาของมันไอ้จุนนะไอ้จุนนะ กินผักไง
เออกินแครอทยำใส่
เย็นโอ้เก่งแท้
ว้าเก่ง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 
ยี่ได้ไปเฮียนเฮ็ดซูชิแล้วนะนี่นะ
กินมักแตงอ่ะนะเดี๋ยวยังมักแตงอันนึงอ่ะนะจังหน่อยไอ้จุนมาเด้ไอ้จุนเอ้ยเต้าหู้บ่กินมักแตงเด้อ
เหมือด
แซ่บบ่
พอหมดแล้ว
ไปเบิ่งอีกดูไปเบิ่งอยู่โต๊ะอีกดูยังบ่หั่นน่ะไปเบิ่งดู
เบิ่งดู ไปเบิ่งดูอยู่โต๊ะยังบ่
ยังอยู่ในกล่องบ่ให้เต้าหู้เด้อยังอยู่ในกล่องซูชิได้นี่ซูชิได้นี่ซูชิได้นี่ ขอก่อนขอมามีก่อน ขอ ขอก่อน ขอมามีก่อน ขอฟังฟังขอมามีก่อน โวยวายเนาะขอก่อน มาแล้ว
หมดแล้ว เอาแม่ทูไปคีบเอง
ดู
แม่ทูไปคีบเองที่ไหน
พาแม่ไปซื้ออยู่ไหมเอาแม่ไปซื้อไป
ไปซื้ออยู่ไหนมันหมดแล้ว
กินตลาดนั่นซูชิ ซื้อนาซื้อมาแต่ในเมืองคุณนะ
มันหมดแล้ว
มาขอมามีได้ไง
กินแซลมอนบ่ มากินแซลมอนมา กินแซลมอนบ่ นี่
ผมสวยแตกเลย
เอาบ่ เอาบ่
นี่แครอทอยู่นี่บ่อะไร มันอยู่ในซูชิแซ่บได้แครอทนะ เอ้า ยำ เอามันอยู่ในซูชินี่ไง
ขอ เอานี่แซลมอนนี่ ขอก่อน
ดีปะ
เริ่มอีก ฮะ
เอาอีกปะ เอาอีกปะ
เอาอีกบ่
คันเอาอีกก็เอา ห้องแล้ว
อุ้ย เวรกรรม คือมากินแนวแพงคักแค่ละบัดนี้นะ หยุดเบียร์สิคีบให้
โอ้ตายกินซูชิกินปลาแซลมอนไป
จังได๋เนาะบัดนี้เนาะ
เงือดไหล
เลี้ยงกันไหวอยู่ด้วยบัดนี้ ไปหาเงินเองเด้อ
เดี๋ยวสู้ว่าสู้ไอ้อินฟังไอ้อินน้อยใจเด้
หมดแล้วไปพอแล้วบัดนี้นะ
โอ้ โอ้ตายเลียเขาถวยบัดทันนี้
พอแล้วไป